กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Yellow CH ในเกม Cabal Mobile นะครับผมวันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับ ว่าพี่ครับทำชุด ขั้นอะไรดีครับ ระหว่าง Shadow Titanium Osmium Six Metal หรือว่า Mithril ไปเลยดีครับ คือผมจะต้องตอบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอันนี้อยู่ที่งบเรา ถ้าเรายินดีที่จะหา M จากข้างนอกมาเพื่อที่จะทำชุด ผมก็จะแนะนำถ้าคุณมีงบผมก็จะแนะนำพวก Six ไปเลยหรือว่า Mithril ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากประหยัด แล้วก็เอาแค่ลงกุญแจเขียวพอได้ 6 wave เนี่ย ก็ใช้ Shadow นะครับ แล้วก็จะมาพาไปดูของนะครับ ว่าควรจะอะไรยังไงให้มันเห็น รูปร่างหน้าตานะครับ ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับผม เรามาดูกันครับผมเริ่มจากของ Shadow Titanium ก่อน อันนี้มันสามารถใช้ได้ทุกอาชีพนะ เพราะ จริงๆแล้วทุกอาชีพอะทำอย่างนี้มันก็ได้นะครับ มันก็ได้จริงๆยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะดูเอาที่มันดูง่ายๆเป็นอาชีพผมละกัน เพราะมันใช้ชิ้นเดียวนะครับ ยกตัวอย่างสมมติว่าเราทำ Shadow Titanium นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง option ก่อน เราจะมาพูดถึงเรื่อง option ก่อน จริงๆ เรื่อง option เพื่อนๆ น่าจะรู้กันแล้ว ถ้าใครดูคลิปในช่องผม เพราะผมสอนวิธีดู option ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูราคากันซะหน่อยนะครับ ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ option สมมติยกตัวอย่าง Critical Damage นะครับ Critical Damage ขั้น Medium option ขั้น Medium เนี่ย เราสามารถ ใช้เนี่ย สามารถเอาใบ option เนี้ยใช้ได้ตั้งแต่ขั้น BlueSteel ถึง Shadow Titanium หรือว่าถ้าที่ชอบผมเห็นชอบมือใหม่ชอบเรียกกันก็คือจะเป็น G5 ถึง G7 นะครับ G5 คือ BlueSteel G6 คือ Titanium G7 คือ Shadow Titanium นะครับ อันนี้คือใบ Critical Damage นะครับ ของอาวุธ ของขั้น Medium ซึ่งมันถูกมากนะครับ มันน่าลงทุน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงชอบหาของ Shadow เนี่ย มาใช้ลงแจเขียวกันนะครับ แล้วก็เรามาดูของขั้น High ซะหน่อย ถ้าเป็นใบ Off High ล่ะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ ราคาแม่งเพิ่มมาเป็น 10 เท่านะครับ ใบออฟขั้น High ใช้กับอะไรนะครับ ใช้กับขั้นออสเมียม ถ้าเป็นพวกคิตตันเนี่ยก็จะเรียกว่า lapis หรือว่าโอบนะครับ แล้วไปถึงขั้น Six Metal ถ้าเป็นภาษามือใหม่ที่ชอบเรียกกันก็คือ G8 นะครับ G8 คือออสเมียม G9 คือชายกาด แล้วก็ G10 เนี่ยจะเป็น Six Metal นะครับผม ทีนี้ เรามาดูราคาที่ผมให้มาดูก่อน เพราะว่าจะให้คิดก่อนว่าทำอย่างเงี้ย แล้วสมมติถ้าวันหนึ่งอ่ะของคราฟเหลืองมันเกินกลางแล้วคุณจะโอเคไหม หรือว่าคุณมีงบดึงของคราฟเหลืองตอนนี้นะครับ คือมันอยู่ที่ความ ถ้าใครรอได้ก็รอ ถ้าใครรอไม่ได้ใช้ก่อนแรงก่อนนะครับ ผมก็ยังยืนยันอย่างนั้นอยู่ ใช้ก่อนแรงก่อนนะฮะเรามาดู Critical Damage แล้วนะครับผม อันนี้มันเป็นใน part ของอาวุธนะครับ เรามาดู option ของพวกชุดเกราะกันบ้างนะครับ ยกตัวอย่าง เหมือนเดิม Critical Damage นะครับ ขั้น Medium นะครับ ขั้น Medium ระดับต่ำ ปึ้ง นี่นะครับ สามารถยัด อันนี้เป็นพวกหมวกนะครับ คือมันถูกอะ เอาง่ายๆที่ผมจะพูดก็คือ buy option พวกของที่มายัดอะ รวมถึงหินตีบวกของขั้น Medium อะ หรือว่าของที่สามารถมาทำกับ Shadow ได้มันถูกมาก ลองนึกภาพ อ่ะ ตัดไปที่ของขั้น High นะฮะ อ่ะ เริ่มแพงแล้วนะครับ มันจะแพงกว่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นพวกอาวุธไง มันใส่ได้แค่หมวกนะครับ Critical Damage แล้วเรามาดู buy rate กันบ้าง อ่ะ ดู Critical Rate นะครับ แล้วก็ขั้น High 265M เลยนะครับ ซึ่งแม่งแพง แพงโขเลย แล้วก็เรามาดูขั้น Medium กันซะหน่อยนะครับ อันนี้ชุดเกราะ อ่ะ มาดูครับ 129M นะครับ ขนาดขั้น Medium อ่ะ Critical Rate แม่งยังขนาดเนี้ย แล้วนึกคุณนึกถึงพวกขั้น Highest ดิ แม่งจะขนาดไหนนะครับ ถึงกับต้องวางขายหากันในกลุ่มเลยนะครับผม โอ้โห ดูดิ แล้วมีน้อยมากอะ ของมีแค่นี้แล้วอะ คือแบบ อ่ะ ก็ตามนั้นอะ ก็ค่อยๆคิดดูนะครับ ผมอยากให้ค่อยๆคิดดู ไม่ต้องรีบนะครับ มีเวลาตัดสินใจอีก ยาวๆครับ การทำของเนี่ย ผมอยากให้ดูราคาของในตลาดนิดนึง ไม่ใช่ว่าคุณตั้งมั่นว่าคุณแค่อยากจะแบบว่า ผมอยากแรงอ่ะ ผมอยากใช้ Shadow แต่ผมอยากแรงมากเลย แล้วคุณอ่ะ คือผมไม่ได้มาต่อว่า แต่ถ้าคุณสู้ buy option หรือว่าคุณคิดว่าคุณจะหาเองไหว ก็เชิญเลย ผมไม่ได้ห้าม แต่ผมแค่อยากจะมาแนะนำนะครับ แนวทางสำหรับมือใหม่ สำหรับคนที่เขาไม่รู้ข้อมูล แบบบางคนเนี่ยเขาไป ไอ้เหี้ยเห็นของขั้นนี้แรง กูใช้ขั้นนี้ละกัน แต่เขาลืมไปว่า หินบวกอีก อะไรอย่างงี้ แล้วก็ buy option อีก แม่งแพงมหาศาล มโหฬารเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอาวุธกันนะครับผม เราไปดูพวกโอบแล้วกัน โอบนะครับ ไปดู เป็นขั้นอควานะครับ หรือว่าจะก็ที่เรียกกันก็ชอบเรียกกันว่า Shadow Titanium นี่ครับ คราฟเหลืองจะเป็น Critical Damage 7 นะครับ Attack ทั้งหมด 10 บวก 10 นะครับผม แล้วก็เรามาดู ของที่เป็นฟาทันกันบ้างนะครับ เรามาดูของที่เป็นฟาทันกันบ้างว่าจะให้ stat กับเรายังไงนะ โอ้ยของเหลือน้อยจัง นี่นะครับ ข้างหนึ่ง Critical Damage บวก 16 นะครับผม โอบนะ อ่ะ ดูของเขียวธรรมดาก็ได้นะครับ Critical Damage บวก 6 นะครับ แต่ว่าเราจะเสีย damage พลังโจมตีไปไง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่งบเนาะ ผมไม่สามารถไปห้ามตรงนั้นได้นะครับ Attack ทั้งหมดบวก 10 นะครับ ก็ค่อยๆตัดสินใจดู อะไรอย่างนี้ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่แคร์นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจจะทำของยังไง แล้วก็งบในกระเป๋าเรามันยังไงนะครับ อย่างเป็นผมเนี่ย ถ้าผมมีตังค์นะ ถ้าผมมีตังค์ผมก็คงต้องเล่นของฟาทันแหละครับ Critical Damage มันบวก 32% เลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นคราฟเหลืองเนี่ย ถ้าเป็นคราฟเหลืองมันจะได้ Critical Damage บวก 14 Attack ทั้งหมด อัพบวก 20 ซึ่งอันนี้อยู่ที่เราตัดสินใจจริงๆนะครับ เพราะว่าในเรื่องของส่วนงบด้วยนะครับ ผมจะมองว่ามันเป็นเรื่องของงบมากกว่าตรงเนี้ย ไอ ค่าตรงนี้มันอีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่างบบางทีอ่ะมือใหม่บางคนก็รีบอะไรอย่างนี้ นะครับผม แต่อันนี้ผมแค่มาแนะนำให้ดูให้คิด ใจเย็นๆให้ค่อยๆดูไปก่อน เพราะในเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นสายฟรี คุณก็ต้องค่อยๆเก็บตังค์ไปนะครับ เห็นไหมว่า status มันต่างแล้วนะ อันนี้เป็นของ2รูนะครับ บวก 32 ผมมาทำนี่ผมไม่ได้อะไรนะครับ ของพวกนี้ผมก็ไม่ได้หาขายนะครับผม พูดไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันมีบางคนเนี่ยชอบคิดว่าผมมาทำคลิปแนะนำของแต่ผมเป็นพ่อค้าหรือเปล่า ให้คนมาดึงของตัวเองไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย นี่ครับผม ก็ดูไว้นะครับ ดูไว้ ดูไว้ ลองดูไว้ ลองดูไว้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอาชีพหนึ่ง เป็น คิตตันละกันนะครับผม คิตตันก็ใส่กันได้หลากหลายนะครับ เราดู2ช่องครับ อันนี้มันเลทเนี่ย Critical Damage บวก7 Attack ทั้งหมด อัพบวก10นะครับ แล้วเราไปดูของเดดโบฟาทันกันบ้างนะครับผม อันนี้ เอ้ย อันนี้เป็นเลทนะครับ แป๊บหนึ่ง Critical Damage หายไปไหนหมดแล้วอะ Critical Damage โอ้โห อันนี้มันเจาะขนาดนี้เลยเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เราไม่ได้มองออฟ ไม่ได้มองราคานะ สมมุติว่าถ้ามันเป็น2รู เห็นไหมว่าข้างเดียว Critical Damage มันบวก16 นะครับ ถ้าใส่2ข้างก็เท่ากับ32 นะครับผม อารมณ์ประมาณนั้น คือที่ผมบอกเนี่ย อยากบอกว่าให้คิด ค่อยๆคิด ค่อยๆดู ถ้าใครรีบก็ดึงอันนี้ไปใช้ก่อนก็ย่อมได้ครับ มันไม่ได้ผิดอะไร มันก็ได้ Attack บวก10 นะครับผม อันนี้คือจบนะ อันเนี้ยคือผมจะมาให้ดูราคา แล้วก็ให้ดู stat ของนะครับ สมมติอันนี้มาพูดถึงคนที่ มีงบ แล้วอยากจะทำของขั้นที่แม่งเหนือกว่านั้นนะครับ ถ้ามีงบจริงๆ ผมแนะนำเป็น Mithril เลยนะครับ ผมแนะนำเป็น Mithril เลย แล้วก็เป็น Craftsman นะครับ ซึ่งต้องเป็น2ช่องนะ ต้องเป็น2ช่องนะครับ ต้องเป็น2ช่อง แต่ว่าถ้าใครสามารถหา drop เป็นพวกของฟาท่านมาได้ก็จะแจ่มนะครับ ก็สามารถใช้ก่อนได้เลยนะ สามารถใช้ก่อนได้เลย ไม่ต้องมาคิดว่ามันไม่ได้เป็น craft เหลืองหรือว่าเป็นขั้น craft master นะครับ สามารถใช้ก่อนได้เลยเนี่ย อย่างเงี้ย โห ถ้าใคร drop ได้ ถ้าผม drop ได้ผมกรี๊ดเลยนะ มันสามารถใช้ได้ดีเลยนะครับ ของฟาท่านเนี่ย แต่หลายคนเนี่ย เพอเริ่มได้ปลูกฝังมา ถูกปลูกฝังมาว่า ไอ้เหี้ย กูต้อง craft เหลืองนะ กูต้อง craft master เท่านั้นนะ กลับกลายเป็นว่าเริ่มจะไม่ค่อยสนใจของฟาท่าน อย่าคิดอย่างนั้นนะ อย่าคิดอย่างนั้น เพราะของฟาท่านมันก็ดีนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันดีนะครับ ต่อไปถ้าแบบว่า โอ้ยพี่งบผมอะ ผมเป็นสายฟรี งบผมแม่งไม่ถึง Mithril หรอก ก็ลดลงมาก็ได้ครับ เป็นซิกเมตันนะครับ เป็นของขั้นซิก แล้วก็เป็นของฟ้าท่านก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นของคราฟเหลืองก็ได้ อยู่ที่ทุนทรัพย์นะ ผมจะไม่สลับจอให้ดูแล้วนะครับ เอาแล้วนะ เรามาดูกัน 2 รูนะครับ 2 รู 2 รูที่เป็นขั้นซิกนะครับ ถ้าใครขาด rate ก็เอาเป็นออฟ rate ก็ได้ ผมลืมเตือนอย่างหนึ่ง ถ้าซื้อไปแล้วอ่ะ ระวังด้วยนะครับ มันจะผูกมัดตัวละคร ขาขายออกมันจะลำบากนะครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งผมอยากจะเตือนไว้ด้วยนะครับ เรายกตัวอย่างของ Critical Damage กันนะครับ 2 ช่องอยู่ที่ 220 กว่า M แต่ว่าถ้าเป็นของคราฟเหลืองเนี่ย ถ้าเป็นของคราฟเหลืองผมไม่รู้ว่า ราคามันยังไงนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันแพงอยู่แล้วนะครับ คิดว่ามันแพงแน่นอน อันนี้ stat คราฟเหลืองนะครับผม สมมติว่าถ้าเกิดใครเห็น stat คราฟเหลืองแล้วอยากดึง แล้วคิดว่าจะมาปั้นก็ดึงได้นะครับผม อันนี้ผมบอกแล้วนะ แล้วก็ที่ผมจะบอกก็คืออย่ามองถ้าคุณ drop ได้ของฟ้าท่าน คุณใช้ของฟ้าท่านไปก่อน ถ้าคุณ drop ได้ของฟ้าท่านนะ คุณใช้ฟ้าท่านไปก่อนดีกว่า ถ้าคุณ drop ได้นะครับ ในออฟที่มันในลักษณะนี้นะ ในลักษณะนี้ แต่ว่าถ้าคุณ drop ไม่ได้แล้วคุณจะหาใช้อ่ะ ถ้าคุณจะมีงบมาซื้อจริงๆ ผมอยากแนะนำว่าให้คุณดูของคราฟแมนก่อนนะครับ ในขั้นซิกนะ เพราะว่ามัน critical damage มันได้เท่ากับของฟ้าท่านนะครับ แล้วก็มันจะได้ damage แยกด้วย ก็ฝากดูไว้ด้วยนะครับผม ต่อไปชุดนะครับ ชุด ผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมครับ ผมจะให้เริ่มจากขั้น Shadow Titanium ก่อนนะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับ หมวกเราก็ใช้เป็น rate หรือไม่ก็ Critical Damage ก็อยู่ที่เราจัดสรรเอานะครับ อยู่ที่เราจัดสรรเอา อารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะดูของสักแป๊บหนึ่ง Critical Rate Critical Rate ใน Damage Critical Rate ถูกสุดก็คือ 32M นะครับ ตรงนี้ แค่ Shadow Titanium นี่ก็จะอ้วกแล้วนะ เพิ่ม Critical Rate นะครับ บวก 8% แล้วเราสามารถเนี่ย คุณเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วใช่ไหมว่า Critical Damage อ่ะมันถูกมาก คุณก็เอามายัดนะครับ เดี๋ยวระวังนะ ใช้แล้วมันจะผูกมัดนะครับ ขาขายออกมันก็จะนี่ ถ้าคิดว่าจะทำแล้วก็หากำไรให้ได้จากมันให้มากที่สุดนะครับผม เอาแล้วนะฮะ Shadow จริงๆผมยังไม่อยากแนะนำให้ใช้คราฟเหลืองมากนะครับ ยังไม่อยากแนะนำให้ใช้คราฟเหลืองมาก เพราะว่าคราฟเหลืองเนี่ยมันมี Critical Damage นะครับ ซึ่งเราใช้เพื่อลงดันน่ะ แจเขียวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มอนมันไม่คีนะครับผม มอนมันไม่คีนะครับ มีแต่ท่าไม้ตายของบอสอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยมองว่าเอาจริงๆไปก่อนไหมอะไรอย่างนี้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่จะตัดสินใจนะครับ หรือว่ามือใหม่บางคนนะฉันมีงบ ฉันกล้าหา M นอกมาได้ มาทำของนะครับ ก็แนะนำก็เป็นซิก หรือไม่ก็มิดทิลไปเลยนะครับ มิดทิลไปเลยก็ได้นะครับผมลองดูกัน นี่ 89M นะครับผม เป็นของซิกนะ เป็นของซิก รู้ไหมทำไมผมถึงเชียร์ของฟาทันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวอีก2เดือน3เดือนน่ะ ไอของคราฟเหลืองครับมันจะเกลื่อนตลาดเว้ย ไอของคราฟเหลืองอย่างเงี้ย ที่แม่งแพงๆเนี่ย มันจะเกลื่อนตลาด แต่ทั้งนี้มันอยู่ที่ใจของเราด้วยว่าเรารีบแค่ไหนนะครับ เรารีบแค่ไหน เราคือผมต้องพูดว่าซื้อก่อนแรงก่อน ซื้อก่อนแรงก่อนนะครับ ใครกล้าที่จะซื้อมาหาทุนมาหากำไรเนี่ย มันแรงก่อนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เรามาดูของก็ชุด ผมก็จะแนะนำให้เริ่มจาก Shadow Titanium ก่อนนะครับ ให้เน้นไปที่ Shadow Titanium ก่อนเลย อย่างชุดก็เน้นแอมไปเลยครับ ไม่แอมก็แม็กคีเลต ถ้าแม็กใครขาดแม็กคีก็หาแม็กคีที่ข้อเลตใส่ซะให้เรียบร้อยนะครับผม อะไรประมาณนั้น อันนี้ สกิลแอมทั้งหมดบวก7นะครับผม แล้วเราก็อาจจะยัดแอมใส่เข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่ายัดเลือดก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่อะที่เขาอยากยัดกันอะจะยัดพวกแม็กคีหรือว่ายัดแอมกันนะครับผม เอา damage ให้ได้มากที่สุดนะเวลาลงดันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครมีงบก็จัดไปเลยครับ หรือว่าใครจะจัดออสเมียมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะซื้อของออสเมียมใช้เนี่ย ออกอีกหน่อยเนี่ยมันได้ซิกเลยนะครับ ถ้าใครไม่ใจร้อนนะครับ ออกอีกหน่อยมันได้ซิกเลยนะ อันนี้ 30M ใช่ปะ แล้วก็มาดูของขั้นซิกกัน คือถ้าคุณทำหาเงินหาของได้ขนาดเนี้ย คุณจะดูออกเลยว่า เอ้ย กูออกอีกหน่อยดีกว่านะ เมื่อกี้ 30 นะครับ เก็บตังค์อีกสักหน่อย ทนเก็บตังค์อีกสักหน่อย ได้ชุดเกราะที่แม่ง คือถ้าเล่นออสเมียมแล้วอ่ะ ผมจะเชียร์ให้เล่นซิกเลยนะครับ เพราะว่า stat มันได้เพิ่มมาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วคุณจะยืนได้นานขึ้นนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น มันออกมาอีกหน่อยเดียวเอง มันออกมาอีกหน่อยเดียวเองนะ ผมวอนให้เก็บตังค์กันสักหน่อย 30M นะครับ เมื่อกี้ออสเมียมมัน 30M ใช่ไหม ผมไม่รู้ด้วยนะว่ามันบวกอะไร แล้วก็อันนี้บวก1 65 ล้านนะครับ 65M มันสำหรับมือใหม่มาดูคลิปนี้มันอาจจะเยอะ แต่ว่าถ้าคุณรู้จุดที่ว่าคุณสามารถหาเงินได้สบายๆแล้วอะ มันจะไม่เยอะเว้ย มันจะกลางๆนะครับ ไม่หนักหน่วงมาก ซิกเมตัล นะครับผม แล้วก็ดูแอมละกัน อันนี้แอม2ช่องอยู่ที่ 85M นะครับผม แล้วก็ถ้าคุณจะเล่นออสเมียมผมเชียร์ Shadow ดีกว่า มันประหยัดเรื่องไบออฟเรื่องอะไรด้วยนะครับ มันประหยัดได้หลายขั้นนะครับผม มันเอาเงินมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับ อันนี้จะเป็นของ Shadow Titanium นะครับ 5M เองนะครับ เราได้ skill amp 7ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Craftman เนี่ย amp มันจะลดนะ amp มันจะลด amp มันจะเหลือ 5 นะครับ แล้วถูกตัดไปกัน skill amp แทน ซึ่ง เราอาจจะยังไม่ต้องรีบใช้หรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าบอลมันไม่มี amp นะครับผม อันเนี้ยมันเป็น stat แบบสำหรับเวลา war นะครับ กัน amp มองข้าม amp กัน amp อะไรประมาณนั้น ก็นี่คือของที่ผมจะแนะนำนะครับ คร่าวๆเบื้องต้น คือ บางคนผมเห็นนะ มือใหม่มาถามผมอะต้อง craft เหลืองเลยนะ ต้อง master เลยนะ ผมไม่เอาของม่วงไม่เอาของฟาทันนะครับ จริงๆแล้วอะของฟาทันอะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องขายต่ออะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องขายต่อ ผมมองว่ามัน ถ้าคุณทำแล้วอะแล้วถ้าคุณทำสุดอะมันหากำไรได้นะเว้ย มันหากำไรได้ บางคนแบบเหมือนบูลลี่อะ ไม่เอาอะพี่ฟาทันกระจอกอะไรเงี้ย โอ้ฟาทันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะถ้าเกมเปิดใหม่ๆฟาทันคือเท่ากับสำคัญนะครับ craft เหลืองมันก็สำคัญนะ แต่ว่า ถ้าคุณจะลงทุนซื้อ craft เหลืองตอนเนี้ย แม่งชิ้นละแบบฟูๆแบบทั้งชิ้นเลยนะ ทั้งออฟทั้งอะไรด้วยบวกด้วยอะ เกือบพัน M อย่างเงี้ย คุณเก็บตังค์อะแล้วรอดีกว่า ไปเล่นของ master ดีกว่านะครับ ถ้าของ craft เหลืองมันออกมาง่ายขนาดนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยของ master แม่งก็คงมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ว่าต้องรอหน่อย อาจจะเป็นอีก 3-4 เดือนหรือว่า 5 เดือนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าของ master ซื้อเราคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่มีคำว่าไม่คุ้มนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ มิทิวเนี่ยแหละ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมว่ามันจะได้ความคุ้มของมันอยู่ตรงไหน มันได้ Max Critical Rate บวก 3% แต่ว่าถ้าเป็น craft เหลืองมันไม่ได้ max นะครับ แต่ว่ามันทำยากนะ craft master แล้วราคาน่าจะแพง แต่สู้เอาตรงนั้นนะมาลงทุนกับ master ไปเลยทีเดียว แล้วทำของแบบ เด็กๆใช้เพื่อลงดันแจเขียวหาทุนหาอะไรมาดีกว่านะครับ มันจะง่ายกว่า มันจะง่ายกว่า มันจะใช้เงินได้คุ้มค่ากว่า อันนี้ผมแค่แนะนำนะครับสำหรับสายฟรี ค่อยๆคิด ค่อยๆคิดนะครับ รู้ว่าบางคนเนี่ยรู้ว่ามีงบ แต่ว่าค่อยๆคิดดูให้ดีๆ มองระยะยาวอะไรประมาณนั้น ผมแค่ ไม่อยากให้เตือนไว้ ไม่อยากให้เสียเงินไปโดยใช่เหตุนะครับผมยกตัวอย่างแบบ แหวนอย่างเงี้ย ผมยกตัวอย่างนะ ผมจะเวลา live stream ผมจะพูดตลอดนะครับ ผมยกตัวอย่างแหวน ถ้าใครรอได้ให้รอ รอซะหน่อย อดทนรอ อดทนรอครับ ผมจะพูดอย่างนี้ประจำ ให้อดทนรอ นะครับ บางจังหวะเมื่อก่อนเนี่ย ไอแหวนคิดไอแหวน Ring of Luck หรือว่า crit rate เนี่ย แม่ง 60-70M นะครับ ตอนนี้แม่งเหลือ 43 นะครับ เช่นเดียวกับ Critical Ring นี่นะครับ บวก2 เมื่อก่อนแม่งแค่ 80 60 เดี๋ยวนี้เหลือ 52 วันดีคืนดี เหลือเท่าไหร่ เหลือ10 49 47 อย่างเงี้ย มันตอนนี้ผมก็ยังมองว่ามันแพงอยู่ ดูอย่างสร้อยเพนไหม บวก5 เมื่อก่อนแม่งเกือบ 20M นะครับ ตัวนี้เหลือ 11 ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับราคา M ด้วยนะครับ บางที M มันถูกลงของมันก็ แพงขึ้น แต่ถ้า M แพงของก็ถูกลงอะไรอย่างนี้ ก็ดูให้ดีๆนะครับ มันจะผันผวนกันไปอ่ะ ผมก็ไม่สามารถมานั่งยันนอนยันได้นะครับ แต่ว่าให้ดูให้ดีๆ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือเก่าก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงเขานะครับ มือเก่าเขาแข็งอยู่แล้วนะครับ เขาเก่งกันอยู่แล้วเกมนี้ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วย คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าที่พูดไปก็ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ หรือว่ามีสาระมากขึ้นให้กับมือใหม่นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดซับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ